สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ส้มจะมาทำ หมูพะโล้ค่ะ หมูพะโล้หรือว่าไข่พะโล้นั่นเอง ในครกเนี่ยแม่ส้มโขลกกระเทียมรากผักชีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่พริกไทยค่ะ ส่วนในกระทะนี่คือเต้าหู้นะคะ ทอด ทอดเต้าหู้เพื่อที่จะนำไป <coughs> นำไปใส่ในพะโล้ค่ะเพื่อนๆ แม่ส้มชอบกินเต้าหู้ที่อยู่ในพะโล้เนาะ โขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วแม่ส้มก็เอามาผัดค่ะ ผัดในหม้อให้กลิ่นมันหอมๆเลยนะเพื่อนๆ เอ่อ น้ำพะโล้ของแม่ส้มเนี่ย <coughs> จะ จะข้นๆค่ะ เหมือนหมายถึงว่ามี เอ่อ รากผักชี มีกระเทียมค่ะ แล้วแม่ส้มก็เอาหมูลงไปผัดแบบนี้นะคะ อันนี้ใส่เครื่องพะโล้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ส้มลืมถ่ายใส่ไปสามห่อค่ะ และเหมือนเดิมก็คือน้ำล้าง ครกที่โขลกรากผักชีค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวแม่ส้มก็จะ เอ่อ เนี่ยตั้งเติมน้ำเนาะ แล้วก็อัน อันนี้เป็น เป็นเนื้อหมูสำหรับน้องแก้มเขาไม่ชอบกินมันเนาะ แม่ส้มก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลจะใส่แค่นี้ พะโล้ของแม่ส้มจะไม่หวานมากนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือเม็ดค่ะ ผงปรุงรส และอันนี้คือโอวัลตินจ้า ใส่กับผักกาดดองด้วยนะคะ ใส่เลือด ทำเองเนาะเพื่อนๆเนาะ อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ มีเพื่อนๆเคยกินแบบ ใส่หน่อไม้ไหมคะ อันนี้คือไข่ทั้งหมด ยี่สิบ ฟอง แช่ซีอิ๊วดำเอาไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เติมน้ำลงไปเนาะ ให้ ให้พอว่าเราจะเคี่ยวหมูแล้วให้เขานุ่มอะค่ะ เนี่ยแหละก็วิธีการทำพะโล้ของแม่ส้มก็จะประมาณนี้ เอ่อ น้องแก้มเขา request มาว่าเขาอยากกินพะโล้จ้ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มมีนี่ค่ะพะโล้ พะโล้ทำเองนี่สามชั้นแน่นๆเลยค่ะเพื่อนๆ และแม่ส้มก็ผัดนี่ค่ะ ผัดเนื้อหน่อไม้ดอง ผัดเพิ่ม ผัด กินอันนี้มันต้องมีเผ็ดๆเนาะ แล้วผักแก้มก็จะมีผักชีพริกค่ะ แล้วก็แตงกวา แล้วก็มี มะเขืออะไรเงี้ยค่ะ หาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้หิวมากเลยอะ เลยแบบ อยากกินเป็นซะทุกอย่างเลยเพื่อนๆ เคยไหมคะ เวลาที่หิวอะ แล้วสั่งอาหารอะ <laughs> มาจ้ะ อืม ใส่ผักกาดดองด้วยค่ะ สามชั้นแบบนี้เลยเพื่อนๆ อืม น่ากิน อืม เลือดหมู อืม ชื่นใจอ่ะ กัดพริกดับเลี่ยนค่ะ ผัดพริกแกงหน่อไม้ เนื้อหน่อไม้ เพิ่งผัดเมื่อกี้นี้ควันยังแบบ ออกอยู่เลยค่ะ อื้อหือ ผักดองค่ะ
กระปุ่มนะครับ มีแต่
กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ